คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Two Cheat นะครับ เติมเกม Cabal ราคาถูกนึกถึงร้าน Two Cheat นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR179 นะ วันนี้นะ ถึงคิวของ Force Archer นะครับForce Archer เนี่ยผมขอพูดก่อนว่าถ้าใครกำลังเข้าใจผิดว่าตัวนี้เป็นตัว damage นะ ใครกำลังเข้าใจผิดว่า Force Archer เป็นตัว damage นะครับ คือกำลังเข้าใจผิดอย่างแรงนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะ จริง ๆ แล้วคือ healer นะ จริง ๆ แล้วคือ healer ประจำทีมของต้องบอกว่าเป็น healer ประจำเกม Cabal นะครับ เป็น healer ประจำเกม Cabal เลยนะครับตัว Force Archer เนี่ย เพราะฉะนั้นนะ เรามาดูกันที่ status นะครับ Strength นะถ้า strength นะ เราจะได้เลือดนะครับ เราจะได้ Attack นะ เราจะได้ Damage Reduction หรือก็คือการลด damage พื้นฐานที่อีกฝั่งตีมานะ แล้วก็ Resist Knockback ก็คือการกระเด็นนะครับ Resist Knockdown ก็คือการล้มนะ Ignore Penetration นะ ก็คือปฏิเสธเจาะเกราะนะครับ Int นะ Int เราจะได้ค่า Magic Attack นะครับ จะได้ Resist Critical Rate นะ หรือปฏิเสธ Critical Rate นั่นเอง หรือ Resist Critical Damage นะ ปฏิเสธ Critical Damage นะครับResist Skill Amp นะ ปฏิเสธ Skill Amp นะครับ Resist Knockback นะครับ หรือปฏิเสธกระเด็นนะ Resist Stun หรือปฏิเสธ stun นะ Dex นะ Dex จะได้ Attack Rate นะครับAttack Rate เป็นค่าความแม่นยำนะ ถ้า Attack Rate ทำงานนะ เราจะตีไม่ติดบล็อกนะครับDefense Rate นะครับ Defense Rate เป็นค่าหลบนะ ถ้า Defense Rate ทำงานนะ เราจะติดบล็อกนะครับ Evasion นะ Evasion ก็เป็นค่าหลบนะครับ ถ้า Evasion ทำงานนะ เราจะติดมิดนะ Resist Unmovable หรือก็คือการล็อกขานะครับ Resist Down นะ เป็นการล้มโดยพื้นฐานของ Force Archer เนี่ย มันเป็นอาชีพสายเวทนะเรามาดูกันที่ skill Tran ก็ได้นะครับ เห็นไหมมันจะบอกว่า Magic Skill Amp นะ 95% เห็นไหม มันเป็นสายเวทนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะ เราจะต้องดูที่ค่า Magic Attack เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราจะอัพ Int นำนะครับ เราจะอัพ Int นำนะ เพราะ Int ได้ Magic Attack นะ อย่างอื่นไม่ได้ Magic Attack เลย เพราะฉะนั้นเราอัพ Int นำแน่นอนนะครับ Strength กับ Dex นะ ไม่ต้องไปสนใจมัน เราอัพแค่ใส่ของก็พอแล้วนะครับ เราจะอัพ Int นำนะ status มันเท่านี้นะ ไม่มีอะไรมากForce Archer เนี่ยผมไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักนะ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เล่นเป็นตัวหลัก ตัวนี้เป็นตัวของแฟนผมนะครับ แล้วก็ Skill ส่วนใหญ่นะแฟนผมจะเป็นคนเรียงไว้นะ ถ้างั้นผมจะอธิบายเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับเรามาดูกันที่ skill นะ skill ของ Force Archer แฟนผมบอกว่า skill ที่เรียนทั้งหมดเนี่ยคือจำเป็นนะครับคือจำเป็นหมดเลยนะ ที่เห็นทั้งหมด ตรงนี้นะครับ เรามาดูกันที่ Explosion Shot นะ มันง่ายๆเลยนะครับ skill นี้มันคือ root นะมันเป็น skill root 80% นะ root ทำอะไรได้นะครับ root มีหน้าที่คล้าย stun นะ มีหน้าที่คล้าย stun เลยนะครับ แต่ว่า root จะทำให้อีกฝั่งตกมอเตอร์ไซค์และหลุด combo ได้นะ ตกมอเตอร์ไซค์และหลุด combo ได้ระยะการโจมตีไกลถึง8ช่องเลยนะครับ นี่คือ Explosion Shot นะ เอฟเฟกต์มานี่แค่นี้เองนะครับแต่ว่า cooldown โคตรนานนะ cooldown 180 วินาทีแต่ว่ามันเป็น skill root ไง นะ คล้ายๆกับพวก Shield Charge แหละนะคล้ายๆกับพวก Shield Charge เลยนะครับ ต่อไป Gravity นะ skill เนี่ยมันบอกว่าระยะโจมตี3 ถึง 8ใช่ไหม เดี๋ยวผมเอา skill ลงมาก่อนนะครับ3 ถึง 8นะ ถ้าคุณใช้ในระยะเนี้ย ถ้าคุณใช้ skill ในระยะนี้นะครับ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแต่ถ้าคุณไปใช้ในระยะประชิดนะครับในระยะประชิดนะ มันจะ movement ออกมาแล้วยิงนะครับนี่คือนี่ Gravity นะมันไว้ใช้แบบ skill แบบ movement ออกมาได้นะครับ นี่ Gravity Shadow Shot นะครับ Shadow Shot เนี่ยมันเป็น skill ที่ ยิงแล้ว warp นะยิงแล้ว warp ยังไงนะเดี๋ยวผมจะยิงตัวข้างหลังนี้นะยิงตัวข้างหลังตรงนี้ แล้วผมจะยืนตรงนี้นะแล้วผมจะยิงเป็น Shadow Shot นะครับShadow Shot เห็นไหมว่า damage มันจะไม่ ขึ้นที่ตัวข้างหน้าผมเลยนะแต่มันจะไปขึ้นที่ตัวข้างหลังเลย นี่คือ Shadow Shot นะครับ เราไว้ยิงแบบเป้าที่เราจะยิง เป็นเป้าเดี่ยวๆนะครับ เวลาเราจะยิงไว้ เหมือนกับเราอยู่ใน wall อย่างเงี้ยแล้วเราเล็งเห็นว่า วิอีกฝั่งนะครับกำลังฟรีอยู่แล้วเรายิง Shadow Shot เข้าไป คือมันจะทะลุตัวข้างหน้าหมดเลยแล้วไปโดนตัวข้างหลังอย่างเดียวนี่คือ Shadow Shot นะครับ ส่วน Flame Lance นะ Freezing Lance Wind Lance Aqua Lance แล้วก็ Terra Lance นะครับ อันนี้ เป็น skill ที่แฟนผมบอกว่า เอาไว้ใช้กับเป้าเดี่ยวนะนี่คือ combo เป้าเดี่ยวนะ เอาไว้ใช้กับเป้าเดี่ยว มันเป็นการรีด damage อะถ้าเป็นสายดาบที่ รู้จักกันใช่ไหมมันก็จะเป็นพวก Impact Stack อะไรพวกนั้นแต่นี่เป็นสายเวทนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าทำงานเหมือนกันผมขอข้ามแล้วกันนะมันคงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อไปเป็น Poison Arrow อันเนี้ย มันอัพมาเพื่อลง war จริงๆนะ เพราะว่าถ้าเอาไปใช้ใน dungeon หรือว่าอะไรมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ ถามว่าทำไมมันไว้ลง war นะ HP down นะ HP down อ่ะ เผื่อใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับ อ่ะ HP down เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมยิงให้ดู คุณเห็นเลข 67 ที่ขึ้นที่หุ่นฟางไหมเนี่ยที่มัน dot อยู่ตลอดนะครับ นี่คือ HP down นะ HP down มันบอกว่า HP down 67 นะครับ 67 คงอยู่ 10 วินาที ไม่ใช่จะ dot 10 ครั้งนะ เมื่อกี้ถ้าคุณนับนะครับ มันจะ dot 5 ครั้ง เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า HP down นะ จะทำงานทุกๆ 2 วินาที ก็คือเท่ากับว่า 10 วินาทีมันจะ dot เลือด 5 ครั้ง นะ และถ้าถามว่าทำไมถึง เรียนมานะครับ เพราะว่าใน war เนี่ย เวลาที่คุณเจอตัวที่ถึกมากๆนะ ถึกมากๆเลยอ่ะผมยกตัวอย่างเป็น Force Shield เลยแล้วกันนะครับ ถึกมากๆเลยคุณตีเข้าไม่เข้า แต่ถ้าคุณใส่ HP down เนี่ย HP down เนี่ยมันจะไม่คิดค่าพลังป้องกันเลยนะ คือมัน fix เท่าไหร่ มันคือ fix เท่านั้น แล้วมันสามารถ stack รวมกันกับอาชีพอื่นได้ด้วย อาชีพที่มี HP down เยอะๆแล้วเราก็ยิง HP down เข้าไป บางทีอ่ะใน war มัน dot ที3-4 พันเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้ละลายแทงได้นะ มันเป็น skill ไว้ลง war นั่นเองนะ ไอ้ลงดันมันไม่ค่อยดีหรอกนะครับ ต่อไปจะเป็น skill ที่ เป็น skill คอมและ skill ฐานละ แต่ผมขอแยกนะ Shooting Star ของ skill คอมเนี่ยผมจะแยกเลยนะกับ skill ฐานนะ skill ฐานทั้งหมดเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกัน แต่ Shooting Star ไม่ใช่นะครับ Shooting Star เนี่ยผมมาลงมาก่อน แอนิเมชันการไล่มันจะเป็นอย่างนี้ ผมบอกไว้เลยว่า ถ้าเกิดว่ามันมีมอนข้างหน้าเยอะๆนะครับ มีมอนข้างหน้าเยอะๆ damage ที่ Shooting Star ยิงออกไปจะแชร์กัน นะ จะเป็นการแชร์กัน จะเป็นการลด damage ลงนะครับ แต่ถ้า Shooting Star ยิงเป้าเดี่ยวนะครับ มันจะแรงมากๆนะ เพราะฉะนั้น แฟนผมเลยบอกว่า Shooting Star เนี่ย มันเป็น skill ไว้ใช้กับบอสเดี่ยวๆดีกว่านะครับ มันก็เลยไว้อยู่ใน combo ชุดเล็กในการแบบ ฆ่ามอนนะฆ่ามอนฆ่าบอสฆ่าคนนะครับ นี่คือหน้าที่ของ Shooting Star นะ ส่วน skill ทานเนี่ยมันเป็น skill ใหญ่ที่ไว้สำหรับยิงมอนหมู่หมู่เยอะๆนะครับ นี่เป็น skill ที่ไว้สำหรับยิงมอนหมู่เยอะๆนะ ซึ่งเราจะไม่ เรียน Cannon นะครับ เพราะอะไรเราถึงไม่เรียน Cannon นะครับ เพราะว่า Cannon เนี่ย มันใช้ยากนะครับแฟนผมว่ามันใช้ยากจริงๆ สู้ถ้าเราเล่น Cannon เนี่ยเพื่อทำให้มอนล้ม หรือว่ามอนกระเด็นออกไปเนี่ย เราเล่นเป็น skill ใหญ่เลยนะ จะคุ้มกว่านะครับ ที่ผมยกตัวอย่างคำพูดแฟนผมเนี่ยเพราะว่าผมไม่ถนัดสายเวทจริงๆนะ ต่อไป sub skill นะ Flame Dash ข้ามนะครับ Great Heal นะ Greater Heal นะ มันบอกว่า heal 820 นะครับ สั้นๆ ง่ายๆนะ heal เลย อันนี้ก็ง่ายนะ มันลด defense มันเป็น skill debuff นะครับ มันลด defense 46 นะ ลด Attack Rate หรือค่าความแม่นยำลง 500 นะครับ ลด Accuracy หรือค่าความแม่นยำอีกนั่นแหละ ลง 500 นะครับ อันนี้เป็น buff นะ Sharpness มันบอกว่าเพิ่ม Attack Rate นะ ค่าความแม่นยำ 700 เพิ่ม Defense Rate นะ ค่าหลบ 240 นะครับ แล้วก็ Attack ทั้งหมด up 77 ทั้งหมดนะ วงเล็บว่าทั้งหมดก็คือ มันจะเพิ่มทั้ง Attack และ Magic Attack นะ 77 หน่วยนะครับ แล้วก็ Witty Force นะ อันนี้จะเพิ่มเลือด 315 นะ เพิ่ม max เลือดนะครับ 315 แล้วก็ฟื้น HP 20 นะ ต่อ 2 วินาที โอเค ต่อไปนะ Arc Off อะไรเนี่ย ช่างมันแล้วกันนะ มันเป็น skill ที่บวก Attack Rate 800 นะครับ Defense Rate ลบ 800 นะ แต่ Critical Damage คุณจะเพิ่มขึ้น 90%แต่ว่า Evasion หรือค่าหลบนะ จะหายไป 1,000 แต่คุณจะได้ค่าความแม่นยำหรือ X หรือ Accuracy มา 1,000 แทน แล้วก็ Loot 100%แปลว่า ถ้าคุณใช้ skill นี้คุณจะ phase dash ไม่ได้ คุณจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับQuick Move นะ Quick Move Defense Rate เนี่ยของเราจะบวก 4,500 Evasion จะบวก 4,500 บล็อกสมบูรณ์ 4 ครั้งคืออะไรนะครับ บล็อกสมบูรณ์ 4 ครั้ง ง่ายๆเลยมันคือกันทุกอย่างเลย 4 ครั้งนะกันทุกอย่างเลย แต่มันจะติดเป็นบล็อกนะครับ ไม่ใช่เป็นมิดนะ กันทุกอย่าง 4 ครั้งนะ Mist Heal อันนี้เป็น heal หมู่นะครับ กดทีเดียวขึ้นทั้งปาร์ตี้นะ ไม่มีท่าไล่นะครับ cooldown 24.5 วินะ และไอ heal หมู่เนี่ย cooldown จะไม่นับรวมกับ heal เล็กนะครับ เพราะว่า heal นี้จะเป็น heal เดียวนะ Curse Remove อันนี้จะเป็นการคล้ายๆกับล้าง debuff อ่ะคล้ายๆท่าล้าง debuff นะครับท่าล้าง debuff ให้เพื่อนนะ พวกล็อกคงล็อกขาเนี่ยล้างได้นะครับต่อไปอัปเกรด skill นะ อัปเกรด skill เนี่ยเลือดนะคุณต้องเรียนอยู่แล้ว และด้วยความที่เป็นสายเวทนะครับ Force Control คุณต้องเรียนนะครับRuling Force คุณก็ต้องเรียนเพราะเป็นสายเวทนะ Damage Absorb คุณก็ต้องเรียน แล้วก็ Six Sense ทำไมถึงเรียน Six Sense นะครับ เพราะว่าธนูเนี่ยมันมี skill นี้นะครับ Quick Move นะ เห็นไหมว่ามันเพิ่มค่าหลบเยอะมากนะครับเพราะผมก็เลยเรียน Six Sense ขึ้นมาเพื่อ combo กับ skill นี้มันจะได้หลบดีๆนะครับ ตอนที่กดไป แต่ถึงจะไม่กดนะ ด้วยความที่ เราพอจะมี DEX อยู่มั่งนะครับ เห็นไหมเราจะมี Defense Rate อยู่เกือบ 3,000 แล้วนะ นี่ขนาดเวลยังไม่ตันนะครับ แล้วก็ Evasion อีกนิดหน่อยนะครับ เอาไว้ช่วยตัวเองได้นะ เอาไว้ช่วยตัวเองในหลายๆสถานการณ์ อันนี้นะ ปกติอาชีพอื่นผมจะไม่พูดถึง แต่ว่า ผมขอพูดถึง Arc of Healing หน่อยนะครับ Arc of Healing เนี่ยมันบอกว่า Heal บวก 110% นะครับ Heal บวก 110% ก็คือ ผมยกตัวอย่างเป็น skill นี้แล้วกันนะ base นะครับ 820 แสดงว่าถ้าบวก 110% ก็เท่ากับว่ามันจะเอา8มันจะบวกอีกเท่าไหร่ ประมาณสัก 900 ไม่ถึง 900 ไม่ถึง 900 ดีนะ แต่มันบวกประมาณสักเกือบเกือบ900 นะครับ นี่คือการทำงานของมันนะ ก็คือมันคิดจาก base นะ base ตรงนี้ 110% คิดจาก base ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะมี synergy ด้วยที่เป็นสูตรของ Bat 3นะครับ ก็คือมันจะไม่รวมกับ skill นี้นะ แต่ว่ามันจะมาคิดจาก base ตรงนี้แล้วบวกเข้าไปดื้อๆอีกทีนึงนะครับ ต่อไปนะ ต่อไปเลย ต่อไป Astra Weapon นะครับ Astra Blow นะ อาชีพ Force นะครับ มันจะมี Astra Weapon กันทุกคนนะครับ มันบอกว่าบวก Magic Attack นะ 76 หน่วย แล้วก็ Attack Rate นะ 760 แล้วก็ Critical Rate 10% แสดงว่านักธนูเนี่ย เกิดมาก็มี crit rate มากกว่าชาวบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีติดตัวอยู่ 5 แล้วตรงนี้บวกกับอีก 10 นะครับ ก็เป็น 15 แล้วนะ แล้ว Astra Weapon เนี่ยจะทำงานยังไง มันทำงานขึ้นอยู่กับการใส่ของนะโอบหรือคิดสั้นนะโอบหรือคิดสั้นนะครับ ถ้าโอบและคิดสั้น G สูงขึ้นนะครับเลเวลของAstra Weapon ก็จะสูงขึ้นตาม G นั้นนะครับ ถ้าเป็น G10 ก็เป็นเลเวล10 ถ้าเป็น G11 ก็เป็นเลเวล11 นะครับออร่านะออร่าเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมไม่พูดทีหลังนะ ตอนที่มันมาครบนะครับเรามาดู Battle Mode กัน Battle Mode 1ของForce Archer เนี่ย ต้องบอกว่าไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ อันนี้ขอข้ามไปเหมือนเดิมเรามาดูกันที่ Bat 2นะ Twin Gunner แปลงให้ดูก่อน จะเป็นปืนคู่นะครับ ความสามารถของมันเนี่ยมันสามารถโจมตี 2 ตัวได้พร้อมกัน ก็แค่เราล็อก2เป้านะครับ เดี๋ยวผมจะตี เห็นไหม เนี่ย มันจะตี2ตัวได้พร้อมกัน นี่คือความสามารถของ Twin Gunner นะครับ แต่คุณจะเสียความสามารถของ skill หมู่ไปนะ คุณอย่าลืมนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ skill signature ของมันเนี่ย Fatal Shot นะ skill นี้คุณดูให้ดีนะครับ มันบวก critical damage นะ 145% แล้วก็เจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะนะ 195 เลยนะ เจาะเกราะ 195 เลยนะ นี่ขนาด skill ยังไม่ตันนะครับ แรงนะ แรงนะ skill นี้เป็น skill ที่แรงนะครับ เนี่ย แรงมากนะ แถมแทบจะไม่มิดด้วย แล้วก็ยัง stun อีกต่างหากนะครับ มีก็กดใช้นะครับ skill เนี้ยมีก็กดใช้ไปนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่า มันจะใช้ใช้ได้จริงๆด้วย แบท2เนี่ย ใช้ skill Shooting Star ได้นะครับ ใช้ skill Shooting Star ได้นะ ไม่เหมือนกับแบท3นะครับ ที่เราจะกด skill โจมตีไม่ได้เลยนะครับ โอเค นี่คือ Battle Mode 2 นะ ของ Force Archer นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ Battle Mode 3 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปลง Battle Mode 3 ให้ดู นี่คือ Battle Mode 3 นะ เท่เลยว่ะ นะ เป็นถือปืนอันใหญ่ๆเนี่ย Battle Mode 3 เนี่ย คุณจะใช้ buff ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่คุณจะเสียไปคือพลังโจมตี ไม่ใช่พลังโจมตี ต้องบอกว่า skill โจมตีทั้งหมด แต่คุณจะใช้ได้แค่ 2 อย่างนี้ก็คือ Launcher Attack A และ Launcher Attack B เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกดทั้ง 2 อย่างนี้นะ ครบ 4 ครั้งนะ คุณจะกด A 4 ครั้ง หรือคุณจะกด B 4 ครั้งก็แล้วแต่แหละ skill Fatal จะปลดให้คุณใช้ทันทีนะครับ และเหมือนเดิมนะครับ มันมีสูตรในการใช้ Force Archer เหมือนเดิมนะ โอเค งั้นเราไปดูกันที่สูตรเลยนะครับ เราไปดูกันที่สูตรดีกว่า เรามาเริ่มกันที่สูตรแรกนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ ขออภัยด้วยนะ สูตรของมันบอกว่า AABA นะครับ ความสามารถของมันก็คือลดเลือดของเรานะครับ 300 ลดมานาของเรา 300 นะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะปฏิเสธ Critical Damage เนี่ยจะลดลง 10% แล้วก็ปฏิเสธ Skill Amp ก็จะลดลงอีก 10% นะครับ นี่คือสูตรแรกนะครับ สูตรที่ 2 นะครับ Critical Shooting นะ สูตรของมันบอกว่า ABA นะครับ ความสามารถของมันก็คือลดเลือดของเรานะ 500 แล้วก็เราจะได้ค่า Critical Damage มา 30% สูตรต่อไปนะครับ Enchant Shooting นะ สูตรของมันบอกว่า B A A แล้วก็ B นะครับ ความสามารถของมันก็คือ Attack ของคู่ต่อสู้เนี่ยลดลง 3%นะครับ Defense เนี่ยของเรานะลดลง 80 นะครับ แล้วก็เราจะได้ค่า Max Critical Rate นะครับ 5% Critical Rate อีก 5% แล้วก็ Critical Damage อีก 20% นะครับ ต่อไปสูตรสุดท้ายนะครับ Healing Concession นะสูตรของมันบอกว่า BB AB นะครับ ความสามารถของมันก็คือลด Attack Rate นะของเราลง 1,000 Defense Rate ของเราก็ลดลงอีก 1,000 นะครับ และเราจะได้ Healing Effect บวก 50% สูตรของ Battle Mode 3 นะครับ ก็มีเท่านี้นะ สูตรของ Battle Mode 3 มีเท่านี้ แล้วก็สูตรไหนก็ตามนะครับ ถ้าคุณกดซ้ำ2ครั้งนะ ครั้งที่ 2 นะ มันจะได้เอฟเฟกต์แค่ครึ่งเดียวนะครับ แต่ถ้าสูตรไหนนะที่คุณกดซ้ำ2ครั้งแล้ว คุณลองไปหารดูนะครับ ครึ่งหนึ่งนะแล้วมันมีเศษ.5นะ เศษ.5นั้นครั้งที่ 2 จะถูกปัดตกลงไปนะครับ แต่ถ้าคุณอยากให้.5นั้นทำงาน คุณจะต้องกดสูตรครั้งที่ 3 นะ.5นั้นถึงจะมีผลนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับ Force Archer นะ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาถามนะข้างล่างได้ หรือว่าจะทักแชทในเพจมาถามผมก็ได้นะครับForce Archer น่าจะครบทุกอย่างนะ ส่วนถ้าใครมีอะไรเสริมเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ Force Archer นะ ใครเป็น main Force Archer คอมเมนต์ไว้ได้นะที่ผมปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน